ข่าวนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนบันเทิงค่ะที่เข้ารับโล่ประทานรางวัลพระกินรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะในฐานะที่เป็นบุคคลตัวอย่างคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทนะคะซึ่งรางวัลนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยสมัชชานักจัดรายการข่าวและวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาชิกสื่อมวลชนเครือข่ายองค์กรนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะก็มีพี่หน่องอรุโนชาค่ะ พี่ตั๊กมยุราคุณ Chompoo Araya ติ๊กเจษฎาพรก้อยรัชวินนะคะก็เข้ารับประทานรางวัลกับพลอากาศเอกกำธนสินทวานนท์องคมนตรีค่ะ ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวของทางรายการโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยนะคะ
ครับ
คุณโสภิดาสุขันโทแล้วก็ช่างภาพคุณไพรัตน์อินทประสิทธิ์นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีบุคคลตัวอย่างทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนอีกกว่าร้อยท่านด้วยกันค่ะเกณฑ์การตัดสินรางวัลนี้ก็คือว่าเป็นคนดีได้รับการยอมรับจากสังคมมีความคิดสร้างสรรค์และก็ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมด้วย